สวัสดีครับ ชาวราศีกรกฎครับ ลองมาดูกันว่า 8.8 นะครับ หลังวันที่ 8 เดือน 8 นี้นะครับ มันมีมุมมองเนาะหรือพลังงานของ Lion Gate Portal นะครับ ที่จะเปิดออกหลังจากวันที่ 8 เดือน 8 นี้ เส้นทางชีวิตพลังงานของคุณความโชคดีปาฏิหาริย์หรือสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้างครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ วันที่ 8 สิงหาของทุกปีเนี่ยคือช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าประตูสิงโตนะครับเปิดออกเป็นพลังงานของจักรวาลนะครับ เหมือนให้แสงจากดาวซิริอุสครับ ซึ่งเป็นดวงอาทิตย์แห่งจิตวิญญาณนั่นเองฉายออกมายังโลกโดยตรงนะครับ พร้อมกับพลังงานของหมายเลข 8 ซึ่งขยายเป็นการคูณ2เนาะ88 นะครับ เลข 8 เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความไม่สิ้นสุด พลังงานของการแสดงตัวตน พลังงานของการสร้างตัวเอง หรือ มันเป็นในมุมมองของการลอกคราบทางจิตวิญญาณนะครับ หรือหนทางใหม่ๆ อะไรแบบเนี้ยลองมาดูกันสำหรับชาวกรกฎครับว่าพลังงานตรงนี้อิทธิพลตรงนี้นะครับ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้าง ก่อนที่คุณจะไปฟังคำทำนายนะครับ ผมขอ1การติดตามนะครับ แล้วก็1ไลค์เนาะการถูกใจกับคลิปนี้ด้วยนะครับ ชาวกรกฎครับ หลังวันที่ 8 เดือน 8 นะครับ เส้นทางชีวิตทิศทางชีวิตพลังงานของคุณเป็นอย่างไร หรือสัญญาณใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวกรกฎครับ ไพ่ Third House นะครับ หมายเลข 41 Communication Third House ครับ คือเรือนที่ 3 นะครับ ในโหราศาสตร์ตะวันตก เรือนที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เรือนที่เกี่ยวกับความคิด การสื่อสารนะครับ เรือนที่เกี่ยวกับ การขยายตัวเอง หรือมันเป็นในพลังงานของ การได้ติดต่อได้สื่อสารนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรือนที่ 3 ของชาวราศีกรกฎผมมองว่ามันคือการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูล แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม แลกเปลี่ยนองค์ความรู้อะไรบางอย่าง ในไพ่ใบนี้คือ communication เนาะ ดังนั้นผมมองว่าสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ย ทิศทางพลังงานของคุณนะครับ ดูเหมือนว่าคุณจะได้เจอนะครับ กับองค์ความรู้ บางคนอาจจะเป็นการเรียนต่อ บางคนอาจจะเป็นการโอกาสการศึกษา โอกาสการเดินทางในระยะใกล้ๆนะครับ หรือเขาเรียกว่าต่างภาษาต่างประเทศนะครับ มันมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเข้ามาเนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งเลยในไพ่ใบนี้มันอาจจะพูดถึงว่าบางคนคือการที่ คุณพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวเอง ยกระดับความสัมพันธ์ของตัวคุณนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็น partner ที่ทำงานด้วยกันนะครับหุ้นส่วนอะไรแบบเนี้ยเนาะหรืออีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าในไพ่ใบนี้คือ พลังงานตรงนี้มันขยายในเรื่องราวของการที่คุณสามารถที่จะสื่อสารพูดคิดแสดงออกความคิดสร้างสรรค์ในแบบของคุณได้หรืออีกอย่างหนึ่งผมมองว่าตรงนี้สำหรับชาวกรกฎมันคือการที่คุณมีไอเดียอะไรดีๆไอเดียอะไรเจ๋งๆที่อยากจะทำสร้างรายได้ของคุณเนี่ยมันก็คือช่วงเวลาของการสร้างตัวตนออกมาสร้างสิ่งนั้นออกมานะครับหรืออย่างหนึ่งไพ่ใบนี้คือ communication การความโดดเด่นในเรื่องราวของโซเชียลในเรื่องราวของโลกออนไลน์อะไรแบบเนี้ยนะครับ ขอดูหน่อยชาวกรกฎปาฏิหาริย์ความโชคดีสิ่งดีๆนะครับพลังงานใดจะเกิดขึ้นกับคุณหลังวันที่8เดือน8นี้ พลังงานอะไรนะครับสิ่งดีๆใดสำหรับชาวกรกฎที่จะเกิดขึ้น หลังวันที่8เดือน8นี้3ไม้เท้าครับ Judgment ครับ3ไม้เท้า Judgment Six of Swords Two of Swords ครับ Two of Pentacles ครับ สำหรับชาวกรกฎ Page of Wands ประตูจักรวาลเปิดออกนะครับ Temperance ขึ้นมาด้วยนะครับ Nine of Wands Temperance มันติดมา ใต้สำรับของคุณเป็น8ไม้ด้วยนะครับ ผมมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำหรับบางคนเหมือนกัน ไพ่พลังงานขึ้นมาเนี่ยมันมีไพ่ของ movement มันมีไพ่ของการเคลื่อนย้ายมันมีไพ่ของพลังงานใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างถูกปิดลงนะครับสิ่งที่มันไม่ใช่สำหรับคุณประตูมันปิดลงและประตูใหม่สู่โอกาสใหม่เนี่ยมันเปิดออกให้กับคุณนะครับ ผมมองว่าสำหรับชาวกรกฎเนี่ยมันเป็นทั้งพลังงานของการขับเคลื่อนในเรื่องราวของแสงสว่างในชีวิตการตื่นรู้ในพลังงานของตัวเองผมมองว่าสำหรับบางคนนะอันนี้ผมต้องพูดไปตามหน้าไพ่นะครับมันมีการจบบางสิ่งบางอย่างลงและประตูโอกาสหนทางใหม่เนี่ยมันเปิดออกให้กับคุณมันมีลักษณะเหมือน โอกาส คน งาน อะไรบางอย่างเข้ามาตรงเวลาในจังหวะเวลาที่ใช่สำหรับคุณ คุณ กรกฎครับ ด้วยความที่คุณเป็นพลังงานธาตุน้ำนะครับ ดังนั้นการสื่อสารระหว่างคุณกับจักรวาลโดยตรงเนี่ย คุณสามารถทำได้ คุณทำได้นะครับ คุณทำได้ คุณขอความช่วยเหลือจากจักรวาลไปเลยนะครับ แต่เมื่อคุณขอความช่วยเหลือไปแล้วเนี่ย คุณต้องเชื่อใจและไว้วางใจมากๆ คุณห้ามมีความกังขาเด็ดขาด นะครับ เมื่อคุณกังขาเมื่อไหร่อะครับ พลังงานของจักรวาลเนี่ย มันจะเข้ามาละนะครับ จะเข้ามาละสิ่งดีๆที่คุณขอเนี่ยจะเข้ามาละ แต่เมื่อคุณกังขาเหมือนมันถูกบล็อก ไปโดยปริยายนะครับ มันไม่ใช่มันไม่เข้ามาแต่มันเข้ามาช้านะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่านั่นคือ key message แรกที่ขึ้นมานะครับ 8.8 นี้สำหรับชาวกรกฎผมมองว่า มันคือทางเลือก มันคือโอกาส มันคือ choice นะครับ ใหม่ๆเกิดขึ้นมาสำหรับคุณ ด้วย บางคนไพ่ Judgment มันคือการตื่นรู้ว่า เฮ้ย บางทีเนี่ย การที่คุณถูกเลิกจ้าง การที่คุณ ต้องออกจากงานหรืออะไรก็ตาม หรือจบความสัมพันธ์ใดๆก็ตามเนี่ย มันเป็นเพราะว่าสิ่งนั้นอ่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของคุณ หรือมันไม่ตรงกับพลังงานของคุณ คุณไม่ได้ align กับพลังงานตรงนั้น ดังนั้นจักรวาลนะครับ ก็เลยอาจจะส่งมาเป็น เหตุการณ์สถานการณ์ที่ เฮ้ย ฉันต้องเลือกเส้นทางใหม่ หรือจำใจต้องเลือกเส้นทางใหม่ แต่เมื่อคุณลองมองดูจริงๆ ว่าในการที่คุณต้องออกจากงาน ความสัมพันธ์จบลง หรือมีปัญหาอะไรก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น จริงๆหรือเปล่า เพราะว่า Nine of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกถึงว่า คุณเหนื่อยนะครับ คุณเหนื่อย ผมมองว่าชาวกรกฎเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยในชีวิต หลายๆอย่าง นะครับ แต่จริงๆแล้ว เมื่อคุณเข้าไปควบคุมว่า งานธุรกิจ ความรักความสัมพันธ์ต้องเป็นเป๊ะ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 แบบเนี้ย คุณจะเหนื่อย แต่เมื่อคุณปล่อยให้มันเป็นโฟลว์ของจักรวาลนะครับ โฟลว์จักรวาลคืออะไร อะไรมันจะเกิด มันก็ต้องเกิดอะครับ เหตุการณ์มันจะเกิด มันก็ต้องเกิด สิ่งที่มันจะเกิด มันก็ต้องเกิดอะครับ แต่มันไม่ได้แบบ คุณไม่ได้ ไม่ทำอะไรกับชีวิตอะ แต่คุณแค่ทำเต็มที่ในผลลัพธ์ของคุณในงาน ในการเรียน ในอะไรก็ตามอะ คุณทำเต็มที่ละ และปล่อยผลลัพธ์ออกไปอะครับ ปล่อยให้มันเป็นโฟลว์ ของมันไป สิ่งที่คุณต้องทำเลย ผมรู้สึกว่าคือการจัดการกับการสื่อสารกับคำพูดของตัวเองด้วย ผมมองว่า communication เนี่ยมันคือการพูดระหว่างคุณ ข้างนอกและคุณภายใน คุณข้างนอกคือใคร ตัวคุณ คุณภายในคืออะไร จิตวิญญาณของคุณที่สื่อสารกันคุยกัน คุณอาจจะใส่ความคิดว่าชีวิตของฉันไม่ดี ทำไมเจอเรื่องราวแย่ๆนะครับ อะไรแบบนั้น แต่ผมมองว่าทุกๆคำพูดเนี่ยมันคือพลังงานที่ ส่งผลให้ชีวิตของเราเป็นแบบนั้น เพราะว่าคำพูดมันคือ high vibration นะครับ มันคือพลังงานศักดิ์สิทธิ์อะ เมื่อคุณพูดดีๆกับชีวิตของตัวคุณ แน่นอนว่าชีวิตของคุณพาไปในสิ่งที่ดี ขึ้นด้วย แน่นอน คุณบางคนคาดหวังว่าขอให้มีโอกาสในชีวิตเกิดขึ้นมานะครับ ขอให้มีการเงินที่ดีขึ้น ขอให้ปลดหนี้ปลดสินได้นะครับ ขอให้ได้งานอาชีพในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา ซึ่งผมมองว่า มันสามารถเกิดขึ้นได้ มันสามารถเกิดขึ้นได้สำหรับคุณนะครับ ผมมองว่านี่ปาฏิหาริย์หรือโอกาสอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นสำหรับชาวกรกฎในวันที่ 8 เดือน 8 นี้หรือหลังจากนี้ผมมองว่า มันคือการที่คุณต้องตระหนักในพลังงานของตัวเองมากกว่า คุณจะใช้ชีวิตในพลังงานเดิมๆ แต่คาดหวังผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ดวงเปลี่ยนไม่ได้ แต่ถ้าในพลังงานของคุณดี อยู่ใน positive energy หรือคุณมีคำพูดอะไรดีๆกับตัวคุณ แน่นอนว่า สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามา เหมือนคุณขอกับจักรวาลอะขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณเคยขอให้มีสิ่งดีๆ ขอให้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต หรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ดี แน่นอนว่าจักรวาลก็จะส่งมา สัญญาณ ที่บอกว่าสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือ มันจะมีสถานการณ์เหตุการณ์ที่คุณต้องจบบางสิ่งบางอย่างก่อน อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง การเงินของคุณจะดีขึ้น มันอาจจะมาจากการที่จักรวาลให้คุณเรียนรู้เรื่องการเงิน ทั้งวินัยทางการเงิน ทั้ง mindset ทางการเงิน ทั้งมุมมองทางการเงิน หรือพลังงานที่คุณรู้สึกต่อเงิน เป็นแบบนั้น ผมรู้สึกว่า Temperance มันหล่นมาเนี่ย มันเป็นเหมือนการปรับ balance ในชีวิตของคุณได้ด้วยนะครับ และผมรู้สึกว่าหลังจากวันที่ 8 เดือน 8 เนี่ย ไพ่8ไม้เนี่ย เมื่อคุณเลือก คุณตื่นรู้ คุณปล่อยวางการควบคุม คุณปรับ balance ของตัวคุณเอง เส้นทางใหม่ หนทางใหม่ หรือโอกาสใหม่ๆเนี่ยกำลังเปิดออกให้กับคุณ ชีวิตของคุณกำลังมีการเดินทางเกิดขึ้นมา นี่คือการเดินทางที่จักรวาลกำลังบอกกับคุณด้วยนะครับ การเรียน การทำงาน งานใหม่ โอกาสใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่นะครับ เรื่องราวดีๆนะกำลังจะเข้ามาหาคุณ เดี๋ยวผมขอใช้ไพ่ Oracle นะครับ ที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณของคุณ หมายเลข 32 ครับ When peace is your priority, negativity cannot exist. How can you see through the eye of source energy and prioritize your inner peace? เนี่ยครับ หา balance ชาวกรกฎ สิ่งสำคัญเลยคือคุณเป็นพลังงานธาตุน้ำ เป็นพลังงานของจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งและอ่อนไหว ไหลไปไหลมานะครับ แต่คุณมีความสามารถในการเข้าถึง จิตวิญญาณ Source Energy พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานเบื้องหลังได้ด้วยความสงบของคุณในไพ่ใบนี้นะครับ เมื่อคุณจัดการความสงบ ข้างในของคุณได้ พลังงานลบๆ ความคิดลบๆ ความกังวล ความกลัวอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่สามารถที่จะออกมาได้ ดังนั้นผมมองว่าในไพ่ใบนี้ มันคือการที่ คุณจัดการความกลัวกับ สิ่งที่ อยู่เบื้องหน้าของคุณ หรือสิ่งที่อยู่ในอนาคตได้อย่างไร ก็คือการที่คุณกลับมาอยู่กับความสงบในปัจจุบันนั่นเอง วันนี้ตอนนี้เราแค่ยอมรับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา เราจะจัดการตรงนั้นอย่างไร เพราะว่าเราไม่สามารถ ไปเปลี่ยนอนาคตจากกายภาพได้ ใช่ไหมครับ แต่มันมีควอนตัม หรือพลังงานจากความคิดของเราในมิติพลังงานที่สามารถเปลี่ยนอนาคตของคุณได้จากความรู้สึกจากความคิดของคุณ นั่นคือพลังงานที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ จริงๆมันเกิดขึ้น ก่อนแล้วล่ะนะครับ หรือหลังจากวันที่ 8 เดือน 8 นี้ มาดูคำแนะนำสำหรับชาวกรกฎนะครับ Release Control นะครับ First Quarter Moon in Taurus ไพ่ใบนี้เนี่ย message ชัดเจนครับ First Quarter Moon นะครับ หรือพระจันทร์ใหม่เนาะ Release Control คือปล่อยการควบคุมทุกอย่าง ผมมองว่า Five of Six of Swords Two of Swords Two of Pentacles คือคุณต้องการควบคุมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นในแบบที่คุณอยากจะให้เป็น แต่คุณไม่สามารถไปควบคุมทางกายภาพได้ครับ แต่คุณควบคุมทางมิติของพลังงานของคุณได้ ดังนั้นเนี่ย เมื่อคุณปล่อยวาง บางอย่างลง จักรวาลก็เริ่มทำงาน ปล่อยวางเรื่องการควบคุมทางการเงินนะครับ ว่า เฮ้ย ทำไมยอดขายน้อย ทำไมรายได้น้อยนะครับ คุณลองถามหรือตั้งคำถามกับการเงินของตัวเองว่า จะทำอย่างไร ให้กระแสการเงินเนี่ยไหลเข้ามา คุณตั้งคำถามกับเงินของคุณไปเลยครับ พลังงานการเงิน เงิน เงินจ๋า เงินครับ ฉันต้องทำอย่างไรเพื่อให้เงินไหลเข้ามาหา อย่างง่ายดายให้พลังงานของความรักทางการเงินไหลเข้ามา บางคนอาจจะได้คำตอบ บางคนอาจจะไม่ได้คำตอบ เลิกควบคุม และปล่อยวาง ปล่อยวาง มันไม่ได้แปลว่า คุณไม่ทำอะไรเลย แต่คุณทำในธุรกิจในงานในชีวิตของคุณแบบเต็มที่มีคุณค่า มีความหมายที่สุดในทุกๆวัน และปล่อยวางผลลัพธ์ ให้จักรวาลจัดสรรนำลูกค้ามานำโอกาสดีๆ นำเงินจากรายได้เข้ามานำอะไรต่างๆเข้ามาหาคุณนำการช่วยเหลืออะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณ ผมเชื่อว่าจากนี้ชีวิตของคุณมันมีทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอน ประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับ